พามาดูนะครับวันนี้ตัวThinkPad นะครับเป็น Core i5 Gen 8 นะครับตัวนี้นะครับ เป็น i5 Gen 8 นะครับ รุ่นเขาก็จะเป็นตัว L480 นะครับเป็น Lenovo นะครับ L480 นะครับ ThinkPad นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยว ครั้งที่แล้วก็เปลี่ยน SSD ไปแล้วนะครับ1ตัวพร้อมกับลง Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มา เปลี่ยนนะครับ M.2 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ พาไปดูว่าเปลี่ยนกันแบบไหนอะไรยังไงทำยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกก็พลิกด้านหลังมานะครับด้านหลังเขาก็จะมีน็อตแบบนี้นะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมดมีน็อตอยู่9ตัวเราก็หมุนออกนะครับ หมุนออกนะครับหมุนแค่สุดของมันนะครับเพราะว่ามันจะไม่หลุดอยู่แล้วครับตัวน็อต เขาจะมีล็อก กันน็อตหลุดลงมานะครับกันน็อตหายประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขันนะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับ จะมองยากมองเห็นลำบากหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับทั้งหมด9ตัวน้ำขันออกหมดแล้วต่อไปครับเราก็แซะนะครับทำการแซะด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ แกะด้านข้างนะครับ ข้างไหนก็ได้ครับข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แซะเข้าไปนะครับ แซะให้มันหลุดออกมานะครับ นะครับ แซะเสร็จเราก็ไล่นะครับแซะเสร็จแบบนี้นะให้มันอ้านะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ มันไล่ให้มันอ้าแบบนี้นะครับ ให้มันรอบตัวเลยนะครับ อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับ เราใช้ลายแซะแบบนี้นะครับ ไล่ไปนะครับ เป็นบางจุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเห็นลำบากหน่อยนะครับเพราะผมถ่ายคนเดียวมือเดียวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูไล่นะฝั่งนี้นะครับ ก็ไล่ไปนะครับ ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะครับ ทำไม่ต้องรีบนะครับ นะครับ ชึบนะครับ ให้มันอ้านะครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหยุดก่อนนะครับนะครับเราเซาะด้านข้างนะครับทั้ง3มุมเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาง่ายๆครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับวางไว้ก่อนนะครับ เรียวๆครับ พื้นที่นะครับ SSD เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น1เทราไบต์นะครับตัวนี้ นะครับรอยนะครับ ก็ความเร็วแรงครับ เพิ่มขึ้นแบบว่าก้าวกระโดดเลยนะครับจาก HDD ฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับแบตเขาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ตัว 3,000 880 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ พอร์ตของM2 เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น 22 42 นะครับ ก็ตัวนี้เลย ตัวนี้เขามีขามาด้วยนะครับ ก็ถอดมาจากเครื่องแบรนด์นะครับ ก็เทียบเท่า 780 นะครับ Samsung นะครับ Evo นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักก่อนนะครับ เพราะผมต้องทำมือเดียวนะครับ ครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น 22 42 นะครับ 22 42 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ 22 42 นะครับ 512 ตัวนี้นะครับ เป็น 512 นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ประจำการนะครับ ที่พอร์ตนี้เลยนะครับ ตัวพอร์ตนี้เลยนะครับผม ก็เปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับ ล็อกก็จะบังคับอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเสียบเลยครับผมมือเดียวครับ เสียบไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต pause ไว้นะครับ ครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะใส่หน้านี้ขึ้นนะครับ มันใส่ได้ทั้งสองหน้านะครับ แต่ว่าขาเล็กมันจะล็อกอยู่นี้ครับ เดี๋ยวเราก็ขันน็อตล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวขันล็อกก่อนนะครับ โอเคครับ ล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ปิดฝานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ครอบเข้าไป ธรรมดาครอบลงไปเลยธรรมดาแล้วก็กดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวครอบกันเลยนะครับ โอเคครับ กดเข้าไปก็ดังกรอบแกรบนะครับ ให้มันเข้าล็อกครับ ดูสนิทแล้วก็ขันน็อตล็อกนะครับ 1นะครับ 2นะครับ 3นะครับ 4นะครับ 5นะครับ 6นะครับ 7นะครับ 8นะครับ 9 ขันพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องขันแบบแน่นอะไรมากนะครับ แค่ล็อกตึงมือนะครับ ล็อกแค่ตึงมือก็พอนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วนะครับ มาเปิดดูครับผม ชึบนะครับ